ครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆ มาทุ่งนา บ่ายๆ มาทุ่งนามาเก็บเห็ดถ่าน พี่น้องครับ นี่คือเห็ดถ่านครับ ตอนนี้แม่บ้านผมกำลังเก็บเห็ดถ่านครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านเนี่ยเก็บง่ายๆ เก็บบ่ค่อยยาก ออกหลายครับ
นี่เอา
ออกเต็มเลยครับนี่ จับดอกโชว์เนี่ย ดอกงามๆ โชว์เนี่ย
นี่
นี่คือเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านครับ แม่บ้านผมกำลังเก็บครับ ตอนนี้กำลังกลับเก็บเห็ดถ่านครับพี่น้อง ออกมาออกเต็มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งด้วยครับ ครับ อันนี้มันเฒ่าแล้ว อันนี้ดอกเห็ดถ่านมันเฒ่าแล้วนี่ ดอกนี้มันเฒ่าแล้วนี่ครับ ครับ อันนี้กำลังจุ่มๆ ครับนี่ อันนี้ดอกนี้กำลังจุ่มๆ ครับ นี่ดอกนี้จุ่มๆ ครับ โอ้ ออก นี่อยู่ป่านี่ครับ ลองเบิ่งครับ เห็ดถ่านออกสิละครับ พี่น้องลองเบิ่งครับ เห็ดถ่านที่ออกจังซี่ครับ ครับ ครับ ออกจุ่มๆ กำลังงามครับ นี่ดอกหนึ่งอยู่ใต้นี่ อยู่ใต้นี่ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ใต้นี่
นี่ ครับ ตัวนี้มันใหญ่แล้ว
ครับ ดอกใหญ่แล้วบ่เอา เอาไว้เป็นแนวครับ เห็ดถ่านครับ ออกเต็มครับ ช่วงนี้ออกเต็มเลยครับ เดินดูครับ นี่ครับ นี่ ออกมาครับ ฝุ่นอยู่ใต้ ทั้งฝุ่นทั้งด้านหลังแห่งหลายครับ
เอาบ่ อุ้ย เห็ด
ดอกเถาบ่เอาดอก บ่เอาดอก เอาดอก
เป็นเสื้อ
โอเค มาด้านนี้ พี่ แถวนี้ครับ นี่ออกมาแถวนี้ปู้นี่ แถวฮ่มนะครับนี่ ครับนี่ ฮ่มเม็กครับ ตอนนี้เห็ดถ่านกำลังออก เออ แถวนี้แหละ จุกุจิกิอยู่ดอกครับ อันนี้เห็ดถ่านครับพี่น้อง กำลังออกครับ ตอนนี้เก็บเห็ดถ่านแม่บ้าน เห็ดถ่านครับ แม่นเบิดครับนี่ ครับ
บ่นี่เพิ่มอยู่นี่
ครับ โอ้ นี่ครับ ครับ กำลัง ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ท่านพูดถึงด้านหลังอีก โอ้ เยอะแยะนี่ อยู่ในป่าหนึ่งนี่ นี่อีกป่าหนึ่งนี่ นี่อยู่นี่ โอ้ ใบไม้ปกอยู่นี่
นี่งามๆ ตัวนี้
โอ้ นี่ เอาดอกนี้ ว้าย เดี๋ยวงามครับ เดี๋ยวถ่าย แต่งามๆ เดี๋ยวเพิ่งเอา
งามขึ้นมา
โอ้ย ดอกนี้งามครับ เห็ดถ่าน
ซ้ำนี่ ครับ แบบสวย
แบบนี้สวยกำลังงามครับ เห็ดถ่านครับ แกงแซ่บครับพี่น้อง ต้องแกงใส่แบบแกง
ยานาง
แกงใส่น้ำยานางครับ ใส่ปลาแดกธรรมดาก็แซ่บแซ่บหอมครับ อร่อยครับ เห็ดถ่านนี่ครับ คั้นใบยานางครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังเก็บครับพี่น้อง เก็บเห็ดถ่านอยู่นาผมเองครับพี่น้อง ออกอยู่ป่านาผมเองครับพี่น้อง คือป่านาผมครับพี่น้อง บ๊ายบายมื้อนี้ เห็ดถ่านมันออกครับ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพป่านี่ครับ ป่านาหัวนาเจ้าของเองครับพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บอยู่ไสครับ นี่เห็ดถ่านครับพี่น้อง เห็ดถ่าน
เดี๋ยวก็เห็ดถ่าน เดี๋ยวก็เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดถ่านครับ ลองหาเบิ่งครับ
นี่กำลัง
โอ้ กำลังโผล่มา อันดอกน้อยๆ ก็แม่นครับนี่ น้อยๆ นี่ก็แม่นครับ เห็ดถ่านครับ
กำลังสิโผล่
ครับ นี่ครับแถวนี้แห้งคักนี่อุ้ยแถวหลายคักนะครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่
เห็นบ่มันขึ้น
ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับจุกุยตานี่ครับแมนเบิดครับเฮ็ดทานนี่ครับ ออกครับนี่
ขามันถิ่มไว้เกิดอีก
พี่น้องเบิ่งครับ ครับเอาขานทิ่มไปครับมันเกิดอีกครับ เฮ็ดทาน นี่ครับดอกโอ้จุกุอันนี้ดอกนึงครับพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ ครับแมนเบิดครับนี่ดอกนึงอยู่ใต้นี่ดอกนึงนี่ครับ
หลายโพด
หลายครับ
นี่ทำพี่มาเบิ่ง นี่
โอ้ยนี่ดอกนึงเอาดอกนี้ก้อนนี่นี่
โอ้ยนี่ก็มีเยอะแยะ
นี่อีกดอกนึงนะครับนี่นี่อีกดอกนึงนี่นี่อีกดอกนึง เห็ดทานเห็ดทานครับ
นี่
ครับ
มาดู
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่
โอ้ยค่อยๆเปิดดูค่อยๆเปิดดูนี่ครับ
เดี๋ยวนะบอล
นี่ครับนี่โอ้จุกุอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ว้ายนี่กำลังนี่ครับดูนี่ครับ
นี่ นี่
ครับนี่เห็ดทานครับ โอ้ก็ออกกำลังงามเอาเก็บ คือการเก็บเห็ดทานครับพี่น้อง เห็ดทานครับ ออกอยู่ท้องหน้าบ่อยู่ไสครับออกหลายครับนี่ อยู่ป่าท่านเทิงยังไปเบิ่งออกคือกันนี่สิครับมีสองป่าอยู่นี่มีอยู่สองป่าอันนี้ป่าติด เป็นป่าติดดอกม่วงหิมพานต์ครับ
เก็บม่วง
นี่ครับเห็ดทานออกครับพี่น้องกำลังงามครับ
ติดเอา
เก็บครับโอ้ตอนนี้เนี่ยเกือบเครื่องกับตาแล้วครับ ครับ ครับ
ผู้ซอยนี่เห็นนี่บุ้ยตะนาย
ครับ ลองหาอีกเบื้องครับโอ้นี่จุกุอยู่นี่
มันก็สิออกทีละ
ครับ
หาไปเรื่อยๆมันจะออกเป็นกลุ่ม
มันจะออกเป็นกลุ่ม
แม่น อยู่พูดแห่งสิหลายคักแม่อยู่หัวหน้า
โอ้นี่กลุ่มนึงนี่กลุ่มนึง นี่ครับนี่กลุ่มนึง
เหยียบไปหยัง
เอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ดอกนี่ง่ายนี่โอ้เหยียบ มุนอีกอันนึงดอกนึงแล้วนี่กลุ่มนึงนี่โอ้นี่กลุ่มนึงครับ อันนี้ดอกนึงนี่ โอ้ดอกนี่งาม อันนี้ดอก ครับ มันจะออกเป็นกลุ่มสินะครับเห็ดทานครับ ครับอันนี้คือเก็บเห็ดคือเห็ดทาน
อันนี้ยังกินมัน
เอออันนี้ก็เอาได้ครับยังกินได้คือว่า
นี่พวกกิน
เห็ด ปวกกินเป็นเห็ดมันไม่เบื่อครับ ถ้าปวกกินนี่
ถ้า
เห็ดมันบ่เบื่อครับ ครับส่วนมากมันสิเป็นออกที่ใต้ใบไม้ครับ ครับนี่เห็ดทานครับ
นี่
โอ้นี่ครับนี่กำลังงามกำลังงามครับ
จะออกเรื่องสิละ
ครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังเก็บเห็ดทานครับพี่น้อง ย่างหาเราบังครับ
หาไปเรื่อยๆมันจะเป็นกลุ่มมันหาง่ายกว่า
ครับ มันหาง่ายครับพี่น้อง เราไปหาเครื่องเบิ่งได้หลายปานนี้หรอ
นี่
ว่าได้เครื่องกับตาหรอกครับพี่น้องข้าวเดียวครับ เครื่องกับตาอันนี้หาเห็ดทานครับพี่น้อง
มันจะเป็นกลุ่ม
ออกเป็นกลุ่มๆครับ
แสดงว่ากลุ่มมองหันข้างออก
ออกเป็นกลุ่มครับ
มันเคยออกอยู่แถวนี้มันก็สิออกอยู่แถว
มันเคยออกแถวนี้มันก็เคยออกแถวนี้ ครับจะออกเป็นกลุ่ม ครับ ย่างเลาะหาครับพี่น้องตอนนี้เก็บไปแล้วกลุ่มหนึ่ง โอ้นี่เห็นครับพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดกอขาวครับพี่น้อง นี่ บ่เอาหรอกครับมันเฒ่าแล้วครับนี่เห็ดกอขาวครับ อันนี้ก็เห็ดกอขาวครับพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดกอขาวบ่เอามันครับ ครับนี่อันนี้บ่เก็บเอาครับนี่ มื้อนี้เอาแต่เห็ด เอาแต่เห็ดถ่านอย่างเดียวครับเห็ดอย่างอื่นบ่เอาครับอันนี้เห็ดกอขาวเห็ดกอขาวครับ ครับมื้อนี้ก็ มาเก็บเห็ดถ่านครับ เอามาสรุปพี่น้องเพิ่นบางแน่โดนแล้วโอ้นี่ครับ
ไปเดี๋ยวสิไปเอากูใส่
ครับ
นี่
เอ้ยนี่ดอก
นี่ปลาหนึ่ง
บางใหญ่นี่ครับ
นี่ปลาหนึ่งสิได้จังสี่เดี๋ยวไปเอาอยู่ปลาหนึ่ง
ครับโอ้นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงนี่ อีกดอกนึงครับอ๋อสรุป รบกวนพี่น้องมาโดนแล้วครับอีกดอกนึงครั่บโอ้นี่ออกดอกนึงครับนี่
นี เห็นบ่
ครับ
หาจังสี่
ครับครับนี่คือการเก็บเห็ดถ่านครับ อยู่ตรงไห้ตรงหน้าก็สุดท้ายนี่ก็ครับ ก็รบกวนพี่รบกวนน้องครับจังได๋ก็ คลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อครับเป็นการเก็บเห็ดถ่านครับครับ อันนี้ดอกนึงดอกเถาๆจักหน่อยครับแต่ว่าก็กินได้ครับ
มันแข็งอยู่โอ้อีหยังกินก่อน
ครับมันแข็งดีครับนี่โอ้นี่ก็เรียกว่าเห็ดถ่านครับครับอันนี้ก็คือผลงานครับเก็บมื้อนี้ได้เครื่องกระตาครับ พี่น้องร่วมมือกระตานี่ครับนี่ ได้เครื่องกระตาครับ เก็บเดี๋ยวจะเก็บต่อเลยครับสำหรับ
นี่
คลิปนี้ครับโอ้นี่อีกปลาหนึ่งครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเอาต่อ
อีกปลาหนึ่งแม่บ้านเอาอยู่ครับครับของได้เครื่องกระตาแล้วครับคิดว่า
งามงามปอด
ดอกงามครับเอามาโชว์นะครับโอ้สองดอกครับ
ทั้งพี่
เอายุบไปโอ้อยู่หุ่นแห้งหลายครับนี่เอาไทยใกล้ๆไทยใกล้ไทยใกล้
นี่ทั้งพี่งาม
ครับขอบคุณครับครับเฮ็ดทานครับ ครับเอาช่วยจักสองดอกครับสุดท้าย
อืม
ถ่ายคลิปครับ
อืม
ให้กำลังใจด้วยครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
เนี่ยมีดเจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ